ครับกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับที่หน้าบัลลังก์พิธีด้วยครับ
ครับขณะนี้ขบวนดุริยางค์ก็เข้ามาแล้วนะครับ
เรียกได้ว่ามีความสง่าผ่าเผยนะฮะ ของดุริยางค์ของโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ไม่แพ้โรงเรียนใดเลยนะครับ นี่เป็นยังไงบ้าง
ต่อจากขบวนดุริยางค์ของเรานะคะ ก็จะมีป้ายโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ผู้ถือป้ายนางสาวนวพัฒน์โกยทา น้องพริกนะคะนักเรียนชั้นม.5/6 ค่ะ น้องพริกอายุ 16 ปี เกิดวันอังคารที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2540 นะคะสำเร็จการศึกษาชั้นประถมจากโรงเรียนเซนต์นิโคลัสสำเร็จมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ จากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมและขณะนี้ศึกษาอยู่ที่ชั้นม.5/6 พิษณุโลกพิทยาคมนะคะ มีความสามารถพิเศษนะคะ น้องพริกเข้าร่วมแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 34 แพร่เกมนะคะ ได้รับรางวัลอันดับที่ 5 ค่ะ แข่งขันกีฬายิงปืนทีมชาติไทยเอเชียนยูธเกม 2013 ได้รับอันดับที่ 3 นะคะ เป็นตัวแทนจังหวัดพิษณุโลกเขต 6 เข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 มหาสารคามเกมนะคะ ตบมือให้กับขบวนดุริยางค์นะคะ แล้วก็ขบวนธงของเราค่ะ
ครับต่อไปครับธงโรงเรียนนะครับผู้ถือธงครับนายประกิต วัฒนสมบูรณ์ชัยครับปัจจุบันอายุ 17 ปีนะครับอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 6 นะครับประวัติการแข่งขันนะครับในปี 2555 นะครับร่วมการคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาเขต 6 นะครับปี 2556 ร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 จังหวัดมหาสารคามนะครับ เรียกได้ว่า ขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาของเราด้วยนะครับ
ครับก็ต้องเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ
ผู้ถือคทานะคะ ทั้งสามไม้ของเรานำโดย น้องแตงไทยนะคะ นักเรียนแลกเปลี่ยน AFS ของเรานะคะชาวเดนมาร์กน่ารักมากค่ะ
โอ้อันนี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับนะ น่ารักจริงๆเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับมาจากเดนมาร์กเลยนะครับ
โอ้โห นะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับคณาจารย์แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมนายสราวุฒิสุดงูเหลือมนะครับประธานชมรม To Be Number One ภาคเหนือตอนล่างนะฮะพิธีกรคณะมนุษยศาสตร์และพิธีกรของศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยนเรศวรครับวันนี้ได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรนะครับในการบรรยายขบวน To Be Number One ครับน้องการครับถ้าพูดถึง To Be Number One นี่น้องการนึกถึงอะไรฮะ
โอ้โหถ้าถามโดยส่วนตัวของผมนะครับ
ครับ
นึกถึงฟ้าหญิงครับ
ทูลกระหม่อมใช่ไหม
ทูลกระหม่อมหญิงของเรา
ต้องบอกเลยว่านะครับโครงการ To Be Number One เป็นโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทูลกระหม่อมหญิงนะฮะอุบลรัตน์นะครับซึ่งวันนี้นะฮะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆ
To Be Number One นะครับก็ได้นำแผ่นป้ายมารณรงค์กันนะใกล้เข้าพรรษาแล้วนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่านะฮะผู้ถือธงวันนี้นะครับขออภัยครับผู้ถือป้ายวันนี้นะครับเป็นสาวสวยน่ารักมากๆนะครับชื่อว่าน้อง รัชนกสิทธิกันนะครับหรือว่าน้องฟ้ามุ้ยนะอายุ 16 ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ มัธยมต้นนะโรงเรียนพดุงราชนะครับ English Program นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นแกนนำ To Be Number One โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมครับ คนที่ถือพระรูปนะครับรูปหล่อมากๆนี่เป็นประธานชมรมนะครับหรือว่าน้องอินทัศน์เกศสิงห์นะครับชื่อเล่นชื่อว่าน้องฟิวนะครับ กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะครับปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นม.6 นะครับดำรงตำแหน่งประธานชมรม To Be Number One โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมครับ น้องการนะครับพี่อยากจะให้ดูภาพสักนิดนึงนะฮะแผ่นป้ายวันนี้นะฮะแผ่นป้ายแรกครับแผ่นป้ายจิตอาสาพัฒนาชีวิตน้องที่แต่งชุดเสือโคร่งนะฮะเสือโคร่งก็บอกว่าสิ่งที่เราเห็นในวันนี้เขาต้องการจะสื่อให้ว่าทุกคนต้องมีความเป็นจิตสาธารณะฝึกให้นักเรียนสมาชิกแกนนำได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นหรือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ว่าไงครับ ครับ โอ้โหเยี่ยมยอดมากๆเลย
นะครับแผ่นป้ายที่ 2น้องการนะฮะดูที่เวทีนะครับคนเก่งนะฮะคนดีนะครับเขาบอกว่าต้องการจะสื่อให้เห็นถึงแกนนำสมาชิกนะครับได้มีโอกาสได้ใช้ความสามารถและพัฒนาศักยภาพของตนไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีกีฬาศิลปะนะครับการร้องเล่นเต้นวาดให้เป็นนักรณรงค์ด้วยนะครับ
ครับ อย่างนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่าประชาชนของเราเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดได้นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ใช่ แผ่นป้ายสุดท้ายแผ่นป้ายที่3การเรียนทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นครับเขาบอกว่าคนเราเมื่อเรียนไปแล้วจบไปแล้วโอเคครับเรามีงาน ทำแต่เมื่อเราทำกิจกรรมมันจะสร้างให้เราทำงานเป็นนะครับ ตัวอย่างของรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะครับ ที่มีชื่อเสียงตอนนี้รู้จักพี่ไตไหมครับ
โอ้โหดังมากใครจะไม่รู้จักนะครับเนี่ย
พี่ไตหรือว่านายพระรัญยูขำน้ำคูปัจจุบันเป็นตำแหน่งดินดีศรีธรรมศาสตร์ครับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
นี่ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนพิษณุโลกพิท่ยาคมนะครับ
ใช นะครับเป็นเยาวชนต้นแบบด้วยเก่งดี To be number one ด้วยนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย แล้วก็คนที่สองครับพี่โจจำได้ไหมฮะ
โอ้โหคนนี้นี่อยู่คู่กันเลย
พี่โจหรือว่านายณัฐกิจเขียวทองนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นแกนนำแล้วนะครับ แกนนำสโมสรนิสิตของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
นี่ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมอีกคนหนึ่งสีแสบครับ
ใช่ ใครชูธงขอให้หล่อ
ขอให้สอบได้ที่หนึ่งนะครับ
ขอให้ได้เกรดสี่ลูก ถึงแม้ตอนนี้จะวิ่งแก้ศูนย์อยู่นะลูกนะ นะครับ
จบไปแล้วนะครับขอเสียงปรบมือกับสีแสบ
ด้วยนะ ไม่ธรรมดาจริงเลยเรียนโรงเรียนไทยนะครับ
ครับตามต่อมาติดๆนะครับกับสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผู้ถือป้ายสีครับกำลังเดินตรงเข้ามาเป็นไงครับโอ้โห ชื่อนายสันสิริม่วงสุขครับชื่อเล่นชื่อน้องภูมินะ
ครับ
หรือไม่น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะปัจจุบันครับอายุ17 ปีเป็นไงนี่หล่อมาก
อาจารย์ครับอาจารย์ครับคนถือป้ายโดนยิงครับ เอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับเขาจุดประทัดครับ
โอ้โหชุดฮ่องเต้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ให้เข้ากับคอนเซ็ปต์หน่อยฮะ
ฮ่องเต้ก็สามารถยิ้มได้นะลูกนะแม่เดินหน้าคิ้วคิ้วขมวดเลยลูกนะครับ
ฮ่องเต้บอกร้อนครับร้อน
ร้อนทีเดียว
ผู้ถือธงสีแดงนะครับนายธันวาขันทัพชื่อเล่นชื่อสายฟ้าครับคนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของสาวๆในโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมเลยครับ
โอ้โห ไม่ใช่เฉพาะสาวๆโรงเรียนเรานะสาวๆโรงเรียนเฉลิมขวัญพิโลกปัญญานุกูลนี่เขาก็คิดกันมาแล้วนะครับ
ปัญญานุกูลด้วยเหรอครับแหม
พระถังซัมจั๋งครับ จะไปทิเบตนะ
ต่อไปครับผู้ถือป้ายอาเซียนครับ
นี่ น่า
นางสาวชุติการม่วงย้อยชื่อเล่นชื่อแท็นะครับปัจจุบันครับอายุ16 ปีครับ
ขออนุญาตบรรยายเป็นภาษาจีนนะครับ
เอาเลยครับ
ชูเฉาว่า
แปลว่า
ทั่วเขตธรรมชั่วไถมันจะเปิดตำนานมังกรนครสวรรค์ นะครับแปลว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะวันนี้ขอเปิดตำนานมังกรสวรรค์ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ต่อไปครับ
แต่ที่รู้ๆวันนี้สีแดงมาแบบชยามิตรชัยเหลือเกิน ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้โห
มีมังกรนะฮะมังกร ฮ่า
นี่เรียกได้ว่าเลิศมากๆครับเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ได้เลยครับ
โอ้ เขาบอกว่ามังกรมาบ้านใครมังกรมาบ้านใครจะทำให้บ้านนั้นเจริญรุ่งเรือง เอ๊ะไปจุดที่อื่นได้ไหมเนี่ย โอ้โหหูชาเลย นะเขาบอกว่าทำให้เราโด่งดังนะโด่งดังเป็นมังกร
เป็นการข่มขวัญสีอื่นไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
โอ้โหอันนี้เห็นว่าสนับสนุนโดยร้านครูอาร์ตด้วย
โอ้โห
นะครูอาร์ตมาทำเองเขาบอกว่าครูอาร์ตมานี่ ไม่มีธรรมดาสักปีหนึ่งนะ
ใช่ครับขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
ชี่เสียชี่เสีย
เอาไปด้วยครับ
แปลว่า พูดเถอะพูดเถอะ
อ๋อ
บางทีก็โทษไม่ทันแล้วกันนะ โอ้โห สีแดงนี่เขามาไม่ใช่ธรรมดาสักปีนะ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ
ไอ้หนูวิ่งไม่ทันเขาลูก หางโบก ประธาน
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อ่ะผิดเพลงครับโอ้โหเหม็นกลิ่นดินปืนไม่ไหวนะตอนนี้
เฮ้ยมองดูพี่เหลือครับดูท้ายขบวนครับ
โอ้โห
ได้เห็นว่า เขาเรียกว่าใครนะนั่งอยู่ข้างบนอีกระปัว
องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
โอ้โห
นะครับสวยงามมากๆเลยนะ
เยี่ยมเยี่ยมครับ
นี่ถ้าพี่เลี้ยงอยู่นี่พี่ได้เชิญไปแล้วนะเนี่ย เพิ่มไปนิดตัวถือป้ายข้างหน้า
นี่
นะครับ
และยังมีเขาเรียกว่าแฝงด้วยความเป็นไทยในขบวนหลังด้วยนะครับ
โอ้โหนี่เขามีพิธีการแสดงต่อหน้าท่านประธานเขาบอกว่าสีไหนที่แสดงต่อหน้าประธานชนะทุกปี
โอ้โห ซื้อใจกรรมการเลยนะฮะ
ใช่ถือว่าเป็นการ เป็นเด็กเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่ถือ คนตีกลองใครไปหั่นหน้าแข้งออกครึ่งหนึ่งนะทำไมเตี้ยจังเลยอย่างนั้น
ไม่ใช่ครับ
แม่นะครับไม่ธรรมดาจริงนะสวยสดงดงาม
นี่อันนี้เราเขาเรียกว่าอาซอทั้งหลายฮะ
ขบวนอาเซียนที่เดินต่อเป็นประเทศไทยนะครับ
นี่ครับบอกว่านะครับเมื่อกี้เป็นเหมือนกับไปทางจีนตอนนี้ก็เหน็บไปด้วยความเป็นไทยเหมือนกันนะครับ
ขออนุญาตนะครับคนที่ถือธงประเทศไทยทำไมหน้าตาไม่เหมือนคนไทยเลยฮะหน้าตาเหมือนลูกครึ่งมากเลย
โอ้
นะครับนะ
นี่เป็นไงครับขบวนนี้ยิ่งใหญ่มาก
แต่ละ คือต้องบอกว่าแต่ละที่นี่เขาไม่ยอมจริงๆนะโอ้
ใช่
ธงอาเซียน
ว้า
แม่
นี่ครับ
ให้งบ200ทำ20,000นะฮะสีนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
นะนี่เขาบอกว่าอยู่ในดวงใจไทยทั้งชาติ
นี่ครับ ตามมาด้วยเขาเรียกว่าพระบรมฉายาลักษณ์ครับรูปพระบาท
คือต้องบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยทุกพระองค์เลยนะประเทศจีนจะรักพระเจ้าอยู่หัวเรามากผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวพระราชวังบางประอิน
อ๋อ
นะคนจีนเขาทำพระเขาเรียกอะไรวังให้กับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เลยนะความที่เขาศรัทธาในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แม่เว้ยโอ้โห
โอ้ โห มีเซอร์ไพรส์ครับ ปิดท้ายมาด้วยอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
ครับ
คน
สังเกตครับในขบวนปิดท้ายครับ
เดี๋ยว
อะไรครับ
เบนเลย เบน ห่างปลาสร้อยมันใหญ่ไปนะ
เขาบอกว่าอย่าทักครับอย่าทัก
อ๋อโอ้โหคนขับรถนะฮะมองไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้มีแต่ป้ายผ้านะ
โอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่าเขาจัดเต็มจริงๆสีแดงแล้วคนที่เขายืนจับมาคุณมีอารมณ์ ร่วมสักนิดหนึ่งนะครับ อีหนูระวังโคนลูก
โอ้โหรองเท้า
นะครับ ชะมดชะไม้สูงละหงทรงเพียวเรียวเลย เก็บด้วยลูกเก็บด้วยขนล่วงขนล่วง นะเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้แสดงความสามารถพิเศษ
ใช่ครับ
กีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้จุกรูนะ
จุกรูไม่ใช่นะ
เขาบอกว่ากีฬาสร้างคนให้มีความสามัคคีกัน
ใช่
นะครับนะต้องบอกว่าเป็นการแสดงความสามารถม.6 ต้องทำเพราะว่าม.6 เป็นความรับผิดชอบนะเราฝึกให้ถ้าเกิดว่าเราจบไปแล้วเราจะเป็นเขาเรียกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยสำหรับเด็กครั้งหนึ่งที่ได้ทำหมีแพนด้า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 
ใช่ครับ ใช่ เป็นแพนด้าที่มีสัมมาคารวะนะฮะ
รู้สึกจะไม่ได้กินไผ่นะรู้สึกจะค่อนข้างผอมนิดนึง
ผอมไปนิดนึงนะ
รู้สึกเป็นพยาธิใช่ไหมครับเหนื่อยนะครับเหนื่อยนะ แม่
วันนี้ครับเราจะได้เห็นความสามัคคีนะครับของชาวม่วงขาวนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะวันกีฬาสีนะครับ อยากให้เขาเรียกว่าโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมมีความสามัคคีกันในทุกๆวัน
จ้า
เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันครับ
คือเลือดมันจะเป็นก้อนได้มันก็ต้องมีเลือดแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ผสมกันนะจะกลายเป็นเลือดก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งขึ้นมา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะ แม่รักอนาคตขออภัยรักโลกรักอนาคตรักสิ่งแวดล้อม
นี่
พี่ยังเห็นแกทิ้งขยะอยู่ตรงสนามบอลอยู่เลย